วันนี้น้องเอ๋พาท่านผู้ชมมาดูบ้านนอร์ดิกสไตล์ยุโรปสวยๆ หลังนี้เป็นบ้านโครงการนะคะ เราพร้อมจะรับชมหรือยังคะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะ วันนี้น้องเอ๋อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะอำเภอสัตหีบนี่เองนะพาท่านผู้ชมมาดูบ้านโครงการสวยๆต้องขอขอบคุณนะคะเจ้าของโครงการด้วยไอราลินนะคะโฮมด้วยนะคะที่ให้เราถ่ายเป็นไอเดียเนาะ หลังนี้นะคะประกอบไปด้วยสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นหนึ่งห้องครัวพร้อมโรงจอดรถค่ะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดของตัวบ้านและพื้นที่อยู่ที่สี่สิบตารางวา หลังนี้เป็นโครงการนะคะและที่สำคัญเลยตรงนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าใกล้สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ใกล้วัดเลยใกล้วัดเขาคันธมาศค่ะท่านผู้ชมนะใกล้วัดใกล้ช่องแสมสารใกล้โรงเรียนสิงห์สมุทรใกล้หาดทรายแก้วหาดสอนะคะแล้วก็แหล่งชุมชนด้วยเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกค่ะหลังนี้นะคะสามารถโทรสอบถามเจ้าของโครงการได้เลยนะคะหลังนี้เขาไม่ได้จ้างหนูนะแต่หนูอยากรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมหลายๆท่านโทรมาจากต่างจังหวัดนะว่าซื้อได้ไหมซื้อได้เลยค่ะเพราะว่าเจ้าของโครงการนะจัดทำให้จัดทำดำเนินการเอกสารให้หมดนะอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ค่ะหลังนี้พร้อมที่รับชมด้านในกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมเป็นเพื่อนน้องเอ๋เลยเลยค่ะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะคะวันนี้นะที่หนูมาถ่ายทำเนี่ยฝนตกช่วงนี้นะคะพัทยาสัตหีบฝนตกนะทุกๆวันเลยเราเลยไม่ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมนี่ด้านหน้านะคะท่านผู้ชมเป็นประตูนะคะเลื่อนเปิดกว้างถึงหกเมตรกันเลยทีเดียวแล้วก็ประตูเขาเนี่ยเก็บเข้ามุมได้ดีมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมเข้ามุมได้ดีนะคะมีการแบบเนี่ยดูดิแล้วเราสามารถจอดรถได้ถึงสองคันเลยทีเดียวไปพร้อมๆกันนะคะ โรงจอดรถพร้อมมีฉนวนกันความร้อนด้วยแล้วก็เดินท่อนะท่านผู้ชมนะอ่าท่อรางน้ำฝนลงพื้นล่างมีไฟ นะเป็นวิววินเทจเลยสี่จุด แล้วก็ทาหลังคาเนี่ยโรงจอดรถด้วยสีดำค่ะ ด้านหน้าบริเวณของโรงจอดรถนะคะ ปูกระเบื้องนะสี่สิบคูณสี่สิบคือลายสวยมากแล้วก็มีระเบียงทางขึ้นด้วย ประตูนะคะกับทางขึ้นไม่ตรงกันนะท่านผู้ชมนะถือว่าหลักฮวงจุ้ยดีมากๆอ่าหลังนี้นะคะเป็นของโครงการนะหนูไม่เลยขอวาดแบบคร่าวๆท่านผู้ชมได้รับชมเลยดีกว่านะก่อนเข้าไปรับชมด้านในนะมีโรงจอดรถแล้วเข้าไปเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนอนค่ะ อ่าทางขวามือเป็นห้องนอนนะคะสองห้องนอนคู่กันพร้อมห้องน้ำ ออกไปทางด้านขวามือนะคะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวค่ะแล้วก็มีโซนซักล้างด้วยเข้าไปดูด้านของจริงด้านในกันเลยค่ะ ด้านนอกนะสีโทนสีเทานะหลังคาเป็น ซีแพค สีเทาเหมือนกันนะมีเชอร่าลายไม้ สไตล์ของนอร์ดิกเลยต้องสูงไว้ก่อนนะคะสูงไว้ก่อนมีประตูเนี่ยเปิดปิดนะคะความกว้างเนี่ยของสองเมตรสี่สิบแล้วก็ความสูงอยู่ที่สองเมตรค่ะมีวงเขาเรียกว่าบัวด้วยบัวตัดด้วยสีขาวนะคะ เข้ามาด้านในกันเลยค่ะ ขนาดนะคะหนูไม่ได้วัดมาให้ท่านผู้ชมนะเพราะว่าเป็นบ้านโครงการเนาะอ่ะหลังนี้บอกได้คำเดียวว่าราคาถูกนะคะราคาดีอยู่ถือว่า ไม่ได้ไกลจากอตัวเมืองมากมายนะคะของสัตหีบนี่เลยนะถือว่า หากินสบายท่องเที่ยวสบายหรือดูเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้คือวิวดีมากๆสำหรับห้องโถงเนี่ยความฟ้าโอ้โหสูงมากนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเป็นทรงจั่วนะด้านในนะอ่าฝ้าทาโทนสีขาวนะคะโทนด้านในเนี่ยเป็นสีเทามีตู้คอน sumer นะคะอยู่ทางด้านซ้ายมือของน้องเอเองนะคะทางด้านนี้เลย อ่ามีสวิตช์ไฟนะของแถมมากมายระหว่างของแถมเนี่ยสามารถดูได้ description ได้นะคะว่ามีแถมอะไรบ้างสำหรับหลังนี้นะคะสไตล์นอร์ดิกสวยๆแบบนี้หนูบอกท่านผู้ชมว่าคุ้มมากๆนะถ้าใครจะซื้อนะหาซื้อพื้นที่แถวๆสัตหีบใกล้ทะเลเนาะหาดทรายแก้วถือว่าเป็นทะเลที่สวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ อ่ะต่อกันด้วยนะคะด้านด้านระหว่างห้องโถงนะถือว่ากว้างเลยจัดสรรอันนี้คือแบบบ้านตัวอย่างนะจัดให้ดูว่าเอ้ยเวลาจัดแล้วพื้นที่ใหญ่จริงๆสามารถตั้งโซฟาได้นะมีหน้าต่างเปิด สไตล์ยุโรปนะคะเปิดบานคู่เลยประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ต่อกันด้วยนะคะ น้องเอกจะพาไปรับชม ห้องนอนอย่างที่บอกเลยค่ะเข้ามาห้องโถงแล้วจะเป็นห้องนอนคู่กัน นะหนึ่งห้องเนี่ยจะมีห้องน้ำด้วยนะคะห้องนี้เลยประตูทาเป็นสีเทาตัดด้วยวงกบนะคะสีน้ำตาล มาเลยจ้ะเข้ามาดูด้านในกันเลยสำหรับด้านในเนี่ยเป็นห้องนอนถือว่าห้องนอนน่ะ จัดสรรได้ใหญ่นะสองห้องนอนสองห้องน้ำจัดสรรห้องได้ใหญ่มากๆเลยค่ะโดยสายตาแล้วนะคะหนูว่าน่าจะอยู่ที่ สี่จุดห้า นะคะคูณสี่ได้เลยนะมีประตูหน้าต่างประตูแล้วก็มีหน้าต่างนะคะเปิดประมาณนี้เลยออกไปเห็นวิวนะคะด้านนอกนี่ จอดรถเยอะมากนะคะพื้นที่กว้างขวางเลยทีเดียว สำหรับห้องนอนที่หนึ่ง อ่าปลั๊กใช้งานหนึ่ง สอง สามจุดคือมีทุกมุมนะคะสำหรับปลั๊กใช้งานมีหนึ่ง สอง สามจุดโทนสีเป็นสีขาวนะแล้วก็มีตัว service ของแอร์ด้วยนะคะตรงนี้คือสามารถหมุน อ่าหมุนน็อตได้เลยท่านผู้ชมเพื่อจะติดตั้งแอร์ได้เลยตรงนี้นะคะ ต่อกันที่มีระหว่างทางเดินอยู่ที่ อ่าประมาณสักแปดสิบเซนนะอ่ะตีไปเมตรหนึ่งเลยแล้วกันอ่ะเดินมาระหว่างของห้องน้ำจัดสรรดีนะคือใช้พื้นที่ไม่เปลืองอ่ะท่านผู้ชมนะอ่ะเรามาถึงห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยองค์ประกอบมีอะไรบ้างนะคะแสงไม่ค่อยมีต้องขออภัยด้วยนะคะช่วงนี้ฝนตกนะคะเราพยายามทำคลิปและหาบ้านดีๆนะคะให้ท่านผู้ชมได้รับชม ปูกระเบื้องนะสุดถึงฝ้าเลยนะสำหรับห้องน้ำห้องที่หนึ่งห้องน้ำห้องนอนเนาะทำ step เป็นสอง step ก็คือมีโซนแห้ง อ่าประกอบไปด้วยอ่างล้างหน้าก๊อกน้ำสะดือ ท่อน้ำทิ้งนะคะ สายน้ำดี stop valve มีที่ ใส่กระดาษชำระด้วยนะคะแล้วก็มีชักโครกเป็นสองชิ้นยี่ห้อของกระดาษกับท่านผู้ชมแล้วก็ฉีดชำระนะคะ ทำ step ไว้วางของแล้วก็มีนะมีกระจกสองหน้าที่บานใหญ่กันเลยทีเดียวคือใหญ่มากๆเลยนะคะหนูก็เพิ่งจะเคยเจอนะคือใหญ่จริงอ่าต่อกันด้วยนะ step ต่อไปนะคือระหว่างของ ที่อาบน้ำมีตัวกระจกนะคะกั้นให้ด้วยนะตัวนี้ กั้นกระจกน้ำไม่กระเซ็นแน่นอนท่านผู้ชมลองดูสิคะ คือดีอ่ะ อ่า ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนอาบน้ำมีฝักบัวให้ stop valve ให้แล้วก็มีแท่นสำหรับวางแชมพูโซนนี้จะเป็นแบบกระเบื้องนะคะลายโมเสสสีดำๆมีหน้าต่าง ระบายอากาศด้วยหนึ่งบานเป็นแบบผลักค่ะ เปิดหลังแรกท่านผู้ชมได้รับชมเลยนี่เป็นแบบผลักแบบนี้ ถ่ายมาสี่ร้อยกว่าหลังนะคะไม่เคยเปิดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะเพราะว่าอยู่สูงแต่หลังนี้นะอยู่เตี้ยก็เราสามารถเปิดได้เลยระบายอากาศได้ดีอ่ะต่อกันด้วยนะคะน้องเอ๋จะพาท่านผู้ชมไปรับชมกับห้องนอนที่สองค่ะ สำหรับห้องนอน ห้องที่สองนะคะออกมาอยู่ตรงข้ามกันเลย นะหรือว่าใครลองดูเป็นแบบแล้วไอเดียได้นะคะสำหรับบ้านแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้สไตล์นอร์ดิกแบบนี้อ่ะสำหรับห้องนอนที่สองความสูงเนี่ยของพื้นถึงฝ้านะคะโดยใช้สายตาแล้วประมาณสักสามเมตรสิบค่ะท่านผู้ชมปลั๊กใช้งานมีสามจุดมีหน้าต่างนะคะสามารถเปิดซ้ายและเปิดขวาได้เลยที่สามารถเห็นแบบบริเวณซักล้างให้เรานะของแถมที่หนูเห็นอยู่ตอนนี้นะก็มีโรงจอดรถเนาะที่แถมให้นะปกตินอร์ดิกก็จะไม่แถมที่จอดรถให้เขาแถมที่จอดรถพร้อมปูกระเบื้องให้แถมถังแถมปั๊ม นะแถมมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟนะคะเป็นเรื่องปกติที่แถมให้อยู่แล้วนะคะทางด้านนี้ อ่ะไปค่ะ เราพาไปถึงห้องต่อไปนะคะสำหรับดูสองห้องนอนแล้วเราไปดูซิว่าเขาทำ อ๋ออีกมิติหนึ่งมานะคะเป็นสำหรับห้องครัวเลยก่อนที่เราจะเห็นห้องครัวนะคะเราจะเห็นห้องน้ำรับแขกก่อนค่ะ นี่ห้องน้ำรับแขกนี่ก็มีขนาดกว้างนะหนูว่ากว้างอยู่ประมาณสักเมตรห้าสิบ ปูกระเบื้องสุดถึงฝ้าค่ะ สเต็ปนะคะคล้ายๆกับห้องห้องน้ำนะคะห้องนอนที่หนึ่งเลยนะมีโซนแห้งและโซนเปียกมีระบายอากาศให้ด้วยตัวนี้ ต่อกันด้วยค่ะระหว่างนี้เป็นระหว่างห้องครัวเนาะเรามองแล้วมองสังเกตว่าเวลาเราจัดห้องครัวจะวางของยังไงนี่เลยค่ะลองดูเป็นเป็นแบบไอเดียได้นี่สามารถวางโต๊ะได้ใหญ่ขนาดนี้แล้วยังมีพื้นที่เดินอีกนะสำหรับห้องครัวค่ะปูกระเบื้องไซส์หกสิบคูณหกสิบเป็นลายไม้นะแล้วก็ก่อ top เป็นทรงไอ ด้านบนปูกระเบื้องไซส์หกสิบเหมือนกันเป็นสีดำมีทำคิ้วนะคะเป็นสแตนเลสนะคะสีดำให้เหมือนกันคือปิดรอบทั้งหมดส่วนด้านล่างเนี่ยทำเป็นสีขาวแล้วมีบานซิงค์ นี่ ให้นะคะเป็นบานซิงค์เดี่ยวแล้วบานซิงค์คู่ค่ะ ที่สำคัญ ดูแลดีนะคะตรงนี้เลยไว้สำหรับถังแก๊ส คือครบจบนะแล้วก็แต่งสไตล์นี้เลย มีใครจะรับประทานขนมไหมคะ อ่ะหันข้างหลังให้ดูอ่ะประมาณนี้เลยมีซิงค์นะแล้วก็มีโห หน้าต่างสำหรับทำห้องครัวนะบานใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชม ปูกระเบื้องประมาณสัก เมตรสิบได้นะสำหรับปูกระเบื้องเนาะก็ไซส์กระเบื้องก็อยู่ที่ สามสิบคูณสี่สิบเป็นลายอิฐสีขาวตัดด้วยแบบขอบขอบสีดำถือว่ารายละเอียดงานลงตัวมากเลยจริงๆต่อกันด้วยนะคะโซนด้านหลังเป็นโซนของ โซนซักล้างนะเช่นวางเครื่องซักผ้าก็ได้นะมีปลั๊กใช้งานเอ้ยมีปลั๊กใช้งานอยู่หนึ่งจุดนะคะตรงนี้ เป็นฝาปิดด้วยค่ะ ส่วนก๊อกนะมีก๊อกอยู่สองจุด พร้อมกับปั๊มและถังน้ำคือครบมากๆเลยจริงๆสำหรับใครที่ชื่นชอบหลังนี้นะคะก็ดูที่ใต้ description ได้น้องเอ๋มีเบอร์ให้นะคะแล้วก็สำหรับที่เจ้าของโครงการที่ต้องการให้เราโปรโมทบ้านนะคะก็สามารถติดต่อได้น้องเอ๋นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด ห้า วันนี้น้องเอ๋ไปเก็บภาพสวยๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมก่อนค่ะก็สวัสดีค่ะ